สวัสดีคุณสมมาตรลูกค้าจังหวัดกรุงเทพนะครับผม สำหรับคนที่สงสัยนะว่ามันส่งจริงหรือเปล่าวะไอ้หมอเนี่ยนะฮะ ดูหมายเลขเอาหมายเลขนี้ไปตรวจสอบกันนะ รำคาญมากเลยเนี่ย ไอ้คนที่ชอบสงสัยเนี่ย ของเคอรี่นะครับบริษัทเคอรี่นะ เอาหมายเลขเนี้ยไปตรวจสอบดูจะได้หายสงสัย ว่ามันส่งจริงหรือเปล่านะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูหมดทุกหมายเลขเลยนะ ไปดูกันเอาเองว่าจังหวัดไหนบ้าง และเป็นอันนี้เป็น หมายเลขพัสดุของเคอรี่ที่ผมส่งไปในแต่ละจังหวัดนะครับคัดมาแล้วเป็นของเฉพาะท่านที่ ผม รีวิวใน YouTube เท่านั้นนะครับ ทำไมต้องคัดเอาแต่เฉพาะที่รีวิวใน YouTube ก็คือจะเอามาทั้งหมดมันก็คงจะไม่ไหวนะฮะ แล้วถ้าจะให้รีวิวทุกเครื่องเลยอ่ะ มันคงจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดอาทิตย์นี้ผมส่งไป20เครื่องแล้วผมรีวิว20เครื่องอ่ะ ทำไงอ่ะโอ้โหตายพอดี ถูกไหม อ่ะเอาไปตรวจสอบกันเอาเองนะหมายเลขชัดเจนนะครับ ตรวจสอบ ให้หมดทุกหมายเลขเลย ว่าผมส่งไปจริงไหม หมายเลขพัสดุนี้อยู่ในคลิปทุกอันนะครับ อยู่ในคลิปทุกอันเลย นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ยังมีอีกเยอะ ไปรษณีย์ก็มี นะ เอาอันนี้เป็น RC ไม่น่าจะตรวจสอบได้อันนี้ก็ของเคอรี่นะครับ อันนี้ของเคอรี่ไม่แน่ใจว่า ส่งอะไรไปนะครับ แต่ ดูวันที่ได้นะครับ เห็นวันที่ชัดเจนนะ อันนี้ส่ง น่าจะเป็นการ์ดจอแยกนะครับ โอเค มารีวิวเครื่องคอมของลูกค้าจังหวัดกรุงเทพกันดีกว่า ไม่ได้เสียบปลั๊ก เคสก็ เคสเป็นตัวนี้นะครับ คิวบิก การ์ดจอเป็น GTX 550 นะครับ GTX 550 Ti นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู frame rate ครั้งที่แล้วเนี่ย มีปัญหากับ frame rate กันมากเลยนะฮะ ไอ้บางคนก็เพิ่มผมเป็นเพื่อนแล้วก็มาด่าผม มันเครียดอะไรกับ frame rate นักหนาวะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ GTX มันเป็นตัวเดียวกัน การ์ดจอตัวเดียวกัน GTX 550 Ti นะครับ มันถึงกับเพิ่มไลน์เพิ่มผมเป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็ด่าผมอะ มึงซีเรียสอะไรกับ frame rate นักหนาวะเนี่ย อ่ะ เปิด frame rate นะ ให้ดู frame rate อันนี้หลายคนสงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นโปรแกรม frame rate อะไร มันติดมากับMSI Afterburner นะครับ ก็ไปพิมพ์หาใน Google ไปหาใน Argu ได้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นเกม GTA V นี่แหละให้ดู เราจะได้ดูไอ้ frame rate ที่เขาใฝ่ฝัน เอาไม่ชัด ไม่ชัด กล้องมือถือผมเป็นไรไม่รู้นะฮะ ตอนนี้มันถ่ายไปนานๆแล้วมันจะร้อนอ่ะ พอเริ่มถ่ายไปนานๆแล้วมันจะร้อน ฮาร์ดดิสก์เป็นธรรมดานะครับ ฮาร์ดดิสก์ของลูกค้าเป็นแบบธรรมดานะ เป็น SATA 2 เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็น SATA 3 สิ เออ SATA 3 นะครับ แต่ว่ามันเป็น SATA 3 รุ่นแรกๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่ากล้องถ่ายเห็น frame rate ไหม น่าจะเห็นเนาะ 29.4.5 เดี๋ยวดูตอนขับรถแล้วกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น save ของอะไรนะฮะ ก็เพิ่งมาเล่นนี่แหละ <laughs> น่าจะเป็น save ของใครวะ ไอคนตัวดำอะ ชื่ออะไรวะ ก็ดูกันไปแล้วนะ เอาหมายเลขไปตรวจสอบกันได้ หมายเลขไอ้พัสดุอะ ว่ามันส่งจริงไหม ไอ้หนึ่งเนี่ย มันส่งจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็มีมาอีกแหละ มันอาจจะส่งจริง แต่มันเป็นกล่องเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวมันต้องคอมเมนต์ใต้คลิปแน่ๆ อ้าว เฮ้ย มีรถอันอื่นไหมเนี่ย รถคันอื่น ปรับตอนนี้เป็นโหมดธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ผมจะปรับเป็น ไอตัวนี้ไฮอยู่ตัวเดียวเลย เห็นหรือเปล่าวะ ตัวนี้ไฮอยู่ตัวเดียวเลย ผมจะปรับไอ้นี่เป็นไฮเหมือนกันนะครับ ภาพมันจะได้สวยขึ้น เอาไม่ได้ normal high ได้ไหม high ได้ สังเกตตรงแถบตรงเนี้ยให้มันเป็นสีเหลือง อย่าให้มันเป็นสีแดงก็พอนะครับ เป็น high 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 normal อันนี้ normal ไว้ก็ได้ ไม่จำเป็น อันที่จริงไม่ต้องไปปรับอะไรมันหรอก ถ้าคุณอยากจะเล่นลื่นๆอ่ะ Yes reset now อ้าว ชิบหายละ ต้องเข้าเกมใหม่ ต้องเข้าไปใหม่ เพราะว่าเราไปปรับตั้งค่ามันนะครับ เห็นไหม มันวุ่นวาย ถ้าจะมาปรับไอ้ตรงเนี้ย รอมันโหลดอีกสักครู่หนึ่ง มันไม่สักครู่อะนานเลยแหละ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา เสนอลูกค้าไปแล้วว่า เออเนี่ยมันเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะ เขาก็จะเอาตัวนี้นะฮะ บอร์ดเนี่ยเป็นกิกะไบต์นะครับAM 3บวกนะครับ อัปเกรดได้อีกเยอะนะครับ ถ้าใส่ไอ้พวก FX ก็ได้ การ์ดจอก็ใส่ GTX 960 ก็ได้มั้ง ได้ GTX 1060 ก็สบายนะครับ เพราะว่าไอ้บอร์ดตัวเนี้ย แต่มันเป็น DDR3 นะ ไม่ใช่ DDR4 มันก็ไม่ได้ใหม่หรอก คือสินค้ามือสองเนาะ Frame rate ก็ยังอยู่ที่ 29 นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองนะครับ เออ เมืองอยู่ที่ไหนวะ กูไปไม่ถูก เดี๋ยวจะเข้าไป เอ้า เดี๋ยวจะเข้าไป ร้านปืนแล้วกัน นี่ มีรถที่มัน เร็วๆกว่านี้ไหม อยากได้รถเร็วๆกว่านี้ เอ้า <laughs> โทษทีไม่ทันเห็น ในชีวิตจริงนี่ตำรวจจับตายห่าแล้วนะ ขังคุกลืมไปเลย เออเดี๋ยว มีคนบ่นว่าเวลาผม รีวิว มันไม่ได้ยินเสียง เดี๋ยวย่อ เอาเดี๋ยว ให้มันดังๆไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ได้ยินหรือยังไม่รู้นะ คือตอนถ่ายเนี่ยผมใช้มือถือถ่าย แล้วก็เอาหูฟังเนี่ยไปแนบกับไอตัวไมค์ตัวรับเสียง เอาเฮ้ยเฮ้ยรถ <laughs> รถเท่รถเท่ อย่าเพิ่งไป กูอยากได้รถ กูอยากได้รถมาก ขอ ขอเถอะ แหมผิวสีดำเหมือนกันเลย มึงดำกว่ากูตรงไหนเนี่ย เอาเฮ้ยมันหาเรื่องชิบหายละ มันเอาเรื่องเลย ไปแล้ว เฮ้ยช่วย โอ้โหเฮ้ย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  โอ้ยชนท้าย เวรกรรม เดี๋ยวจะให้ดูว่ามัน frame rate มันตก ก็ frame rate มันตกมันก็เล่นได้อยู่ดีแหละ ไอคนที่ซีเรียสกับ frame rate นี้ก็ แม่ ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนผมเป็นเพื่อนในไลน์แล้วมันก็มาด่าผมเว้ย ไม่มีอะไรทำหรือไงวะ เดี๋ยวมันจะหาว่าผม ไม่ใช่ไม่ได้ใส่การ์ดจอ GTX 550 Ti นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็น GTX 550 Ti จริงๆหรือเปล่า แต่ตอนนี้กูขอเล่นก่อนนะ <laughs> เอาเฮ้ยผิดทางผิดทาง ผิด เอ้า ไอ้นี่ก็แม่ เฮ้ย โอ้โห แม่ มึงจะฆ่ากูหรือไง อีด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อ้าว เดี๋ยวมั่วเลยกู ปั้ง เต็มเต็ม เอาขับไปชนชาวบ้านชาวช่องเขาอีก โอ้ สภาพรถกู <laughs> เละเลย เชี่ย ออกไป ทำรถกูพัง กูไม่ได้ทำสักหน่อย ไอ้พวกนี้ก็มาเดินบนถนนเดี๋ยว <laughs> อันนี้ก็เข้ามาในเมืองแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะฮะ frame rate ก็ลดลงนิดหน่อย 28 นะฮะ จะอยู่ระหว่างเนี้ย 27 28 29 นะครับ แต่ถ้าเอาไปใส่เครื่องผมนี้มันขึ้นไป 40 50 เลยนะ ก็อย่างที่เคยบอกว่า frame rate อ่ะมันแล้วแต่สเปคเครื่องด้วยนะครับ นี่ในเมืองนะครับ frame rate ก็ยังอยู่ประมาณนี้ 29 28 นะฮะ สำหรับคุณสมมาตรนะครับ ก็น่าจะคุ้นชื่อนะครับ เพราะว่าเราจังหวัดเดียวกันด้วยก็คือจังหวัดกรุงเทพนะครับ ก็เพราะว่าเป็นลูกค้าคนเดียวกันนะครับ ที่เคยซื้อเครื่องสีแดงไปอ่ะจำได้ไหม นั่นแหละคนเดียวกันนะครับ ก็นี่เป็นเครื่องที่2ของคุณสมมาตรแล้ว เพราะว่าเครื่องสีแดงคุณสมมาตรเอาไปให้น้องใช้นะครับ ยกให้น้องไปแล้วเครื่องนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่คุณสมมาตรสั่งซื้อมานะครับ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมไม่มีหมายเลขของคุณสมมาตร เพราะว่ามันยังไม่ส่งไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกัน ถ้าหากว่าส่งแล้ว หมายเลขพัสดุของคุณสมมาตรนะครับ อันที่จริงผมก็น่าจะเอามาให้ดูตั้งนานแล้วแหละ <laughs> ไอ้หมายเลขพัสดุอ่ะ มันจะได้หายสงสัยสักทีว่ามันส่งจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะฮะ ก็จะออกจากเกมนะครับ รีวิวให้ดูเกมเดียวนี่แหละ อันนี้ก็โปรแกรมคาราโอเกะนะครับ แล้วก็ Word นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เวอร์ชัน2017 นะครับ เอาไปเปิด Word ทำไมล่ะครับ เผลอไปคลิกมันอ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันสเปคอะไรบ้างนะครับ เอาเฮ้ย Word มาไงวะเนี่ย Word อย่าเพิ่งรันสิครับ Word เดี๋ยวจะเปิดสเปคลูกค้าให้ดูครับ Word ครับ ปิดไปก่อนนะ เอาเฮ้ย ปิด frame rate ไม่ได้ เปิดอย่างนี้นะครับ ถ้าจะดู display เนี่ยการ์ดจอ GTX 550 โอ้ย GTX 550 Ti นะครับ frame rate ก็จะได้ประมาณนี้แหละ Processor ก็เป็น X3 440 นะครับผม ก็ CPU นั่นแหละ Processor เนี่ย แรม 4 กิกนะครับ 2 กิก 2 ตัวใช้คู่กันเป็น Dual Channel นะครับ นะโอ้กูจะถ่ายยังไงวะเนี่ย GTX นะครับ 550 Ti นะ ก็ในราคามาตรฐานของผมเองนั่นแหละ ไม่ต้องมาตรฐานของใครหรอก แล้ว มันจะมีทำนองแบบว่า เขามาติดต่อซื้อขายนะครับ เขามาติดต่อซื้อขาย แล้วทีเนี้ย โอ้ย ลำบากจริงเว้ย เขามาติดต่อซื้อขาย คอมพิวเตอร์นะครับ มาติดต่อประมาณว่าเออเนี่ยพี่ครบชุดในราคา 7,000 บาทเนี่ยมีไหม บอกตรงๆเลยว่ามันหายากนะครับ ครบชุดด้วยแรงด้วย แล้ว ครบชุดด้วยแรงด้วยนะฮะ ในราคาแค่ 7,000 น่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก อย่างเครื่องของคุณสมมาตรเนี่ยนะฮะ เครื่องของคุณสมมาตรเฉพาะตัวเครื่องเนี่ย 6,900 นะครับ ฮาร์ดดิสก์ 320 การ์ดจอ GTX 550 Ti RAM 4 กิกนะครับ เมนบอร์ดค่อนข้างจะตัวใหญ่หน่อย ถามว่า ถ้ามันแพงอ่ะคุณก็ไปซื้อกับเจ้าอื่นสิ คุณไม่ต้องมาบ่นอะไรเนื้อออกปะ แล้วมันจะมีทำนองฝากลิงก์อ่ะฝากลิงก์ใต้คลิปอ่ะ เพื่อให้ผมไปซื้อสินค้ามา ผมลองคำนวณดูแล้วครับมันก็เป็นราคาเดียวกับที่ผมจะขายคุณนี่แหละ นะ มันรวมค่าส่งค่าอะไรแล้วนะ โอ้พูดเยอะมาก เรื่องเนี่ย แล้วก็มีแบบว่าเออพี่มี 6,000 ไหมครบชุดไม่มีครับ มีครับพี่อ้าวอะไรวะ คือประมาณว่าเขาไปหาในเว็บ เขาไปหาในเว็บ <laughs> แล้วทีนี้เขาไปเจอครบชุด ไปเจอครบชุดนะในราคา 6,000 เนี่ยแล้วเขาก็มาบอกผม จะมาบอกผมทำไม บอกทำไม ส่งข้อความมาประมาณว่า เออเนี่ยมี 6,000 ไหมครบชุดผมบอกว่าไม่มีครับคือผมอ่ะคือผมไม่มี แล้วเขาก็บอกว่ามีโอ้ยังไงวะ แล้วเขาก็ส่งลิงก์ส่งนั้นมาให้ผมดูเพียบเลยนะ เนี่ยเจ้าเนี้ยจะขายให้ผม แล้วอีกประมาณ 3-4 เดือนก็ไลน์มาบอกผมพี่ครับผมโดนโกงเอ้าเฮ้ย อะไรวะ มัน ผมก็เลยแบบแปลกใจเอ๊ะ อะไรของเขา งงๆว่าโดนโกงยังไง ก็คือเห็นใจว่าเออโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ผมก็เลยถามว่ามันโกงอะไรยังไงเหรอครับ เขาก็เล่าประมาณว่าผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะคืออันที่จริงเราพูดกันยาวมากคุยกันยาวมากในไลน์ ประมาณว่า เขาไปซื้อ ไม่สิเขาติดต่อซื้อขายกับคนคนเนี้ยไอราคา 6,000 ครบชุดเนี่ย ที่เขาส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้ผมดูอ่ะ ไอที่อันที่จริงผมก็จำไม่ได้หรอกผมจำเขาไม่ได้นะแต่ไล่ๆดูข้อความเก่าๆในไลน์ไง ก็เลยจำได้ เขาก็บอกว่า เขาโดนโกง โกงยังไงครับ ผมก็ถามกลับไป เขาก็บอกว่า เนี่ยผมคุย ผมเขาคุยซื้อขายติดต่อซื้อขายคอมครบชุดเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วทีเนี้ย อีกประมาณ 2 เดือนเขาก็ติดต่อซื้อขายไอ้คอมราคาครบชุดเนี่ย แต่ปรากฏว่าไอ้คนที่ขายคอมครบชุดสเปคเทพๆเนี่ย ในราคา 6,000 เนี่ย เขาขายตัดหน้าไปแล้ว คือยังไง คุณโดนโกงยังไง <laughs> ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยว่าเขาโดนโกงยังไงวะ คือยังไม่ได้โอนเงิน เขายังไม่ได้โอนเงินไปให้กับพ่อค้าคนนั้น แล้วเขาก็มาบอกผมว่าเขาโดนโกง มันจะโดนโกงยังไง คุณยังไม่ได้โอนเงินไปให้เขา ก็ประมาณว่าพ่อค้าคนนั้นน่ะ ขายตัดหน้าไป คือไม่ได้ขายให้เขา ใครจะมารอคุณล่ะครับ ตั้ง 3-4 เดือน คุณคุยกับเขาไว้วันนี้ แล้วคุณไปซื้อเขาในอีกประมาณอีก 3-4 เดือนข้างหน้า ใครจะมารอขายคุณล่ะครับ ถูกไหม สเปคเทพๆ แล้วแบบราคาถูกด้วยอ่ะ ใครเขาจะรอให้คุณมาซื้อ เอาแล้วของผมล่ะ ของผมจะขายให้เขายังไง คือมันเป็นราคามาตรฐานสินค้ามันมีตลอด นึกออกไหม มันต่างกันนะ มันไม่เหมือนกัน ของผมมีตลอด แต่ของเขาอ่ะ คือผมไล่ๆดูการประวัติการขายของเขาแล้วนานๆเขาจะเอามาขายครั้งนึง เขาไม่ได้โกงคุณ เขาไม่ได้โกงอะไรคุณ แล้วอีกอย่างเขาแค่คุยกับคุณเอาไว้เฉยๆว่าเออเนี่ย คอมครบชุดนะ ราคา 6,000 สเปคเทพๆเลย สเปคเทพๆที่บอกเนี่ยก็คือ CPU Core i3 RAM 8 กิก การ์ดจอ ไม่แน่ใจว่าอะไรผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ก็ <laughs> เข้าใจไหม ของผมเนี่ยมันสินค้ามันมีตลอดราคามันมาตรฐาน มันมี 6,900 7,900 แล้วก็ไม่ใช่ 6,900 8,900 แล้วก็9 แล้วก็ 9,900 สเปคความแรงความลื่นก็ตามราคาเลยนะครับ แต่คนที่เขาส่งมา คนที่เขาขายจะขายให้คุณอ่ะ เขาไม่ได้แบบว่ามีสินค้าตลอดนึกออกไหม นานๆเขาจะมาขายครั้งนึง เขาไม่ได้โกงอะไรคุณนะฮะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ละกันคลิปนี้นะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ